ผมว่าอีกแล้วนะครับ โดนซอมบี้ตบไปนิดนึง ตอนนี้ก็เปลี่ยนปืนมาใช้เป็นเนี่ยนะครับ MCA1 CC SD เพราะว่าเจอนั่นแหละ MCA1 CCO SD นะครับ เพราะว่า เจออะไรล่ะ เจอเนี่ยเยอะแยะไปหมด ก็เลย เอามาใช้นะครับ แต่ตอนนี้ซอมบี้มันตามผมขึ้นมาข้างบนเนี่ย หนีได้นะครับ แต่ขี้เกียจ คงฟันอะ ตอนนี้การฆ่าซอมบี้ก็เป็นเรื่องแบบ สนุกสนานนะครับ เพราะว่า ยิงแล้วซอมบี้ ตัวอื่นไม่รู้ตัว แต่ว่าที่จะอัดคลิปเนี้ยเพราะว่า เจอ อันเนี้ยนะครับ Makarov SD เนี่ยนะครับ ก็เคยเห็นแล้ว แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นกันนะ แต่ว่ามันใช้แม็ก Makarov ไม่ได้นะ ต้องใช้แม็ก Makarov SD ซึ่งหายากพอๆปืนนะครับ MP9 SD หาง่ายกว่าว่างั้น ก็ อันนี้ก็ฝีมือผมเอง ก็วนรอบหมดแล้วนะครับ ก็เลยจะวน แต่ว่าได้สำรวจโดมแล้วนะครับ ก็มี ของทั่วไป ไม่ได้มีอะไร ที่น่าประทับใจเท่าไหร่ เดี๋ยวใช้ให้ดู ก็คงจะเคยรู้ ปกติเนี่ยถ้ายิง ต้องโดนด้วยนะ ถ้ายิงอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมยิงให้ดู เห็นไหม อีกตัวไม่รู้เลยว่า เอ้ย เพื่อนกูตายได้ไง เห็นไหมมันตกใจนิดนึง เพื่อนกูตายได้ไงวะ อะไรเงี้ย เนี่ยครับ คือข้อดีของปืน SD SD คือ Silencer นั่นเองนะครับ คือมันเป็นปืนเก็บเสียง ตรงนี้ แต่ก่อนมันขึ้นมาขวางอะนะครับ ที่ไหนที่นี่หรือเปล่าไม่รู้ ปิดประตูไว้ก่อน นั่นแหละ ตอนนี้ก็ เหลือ Night Vision อย่างเดียวนะครับ ที่อยากได้นะครับ เวลากลางคืนเราจะได้ปลอดภัยนะครับ MCA1 ธรรมดานะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น FN นะครับ ไอ้ลูกกระสุนเนี่ย อ๋อ ก็ดี โอเค เดี๋ยวผมเอาตัวไปวางไว้ใต้บันไดแล้วผมคงออกเลยดีกว่า วันนี้เล่นนานแล้วนะครับ คลิปนู้นยังไม่ได้ดูเลยว่านานไหม ตอนนี้รู้สึกไม่น่าจะออกได้นะครับ เพราะว่า มีซอมบี้อยู่ใกล้ๆจะออกไม่ได้ แต่ทำให้ดูแล้วกัน อ๋อ ออกได้อยู่ ถ้าซอมบี้อยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาจะบอกไม่สามารถเอาเบาได้นะครับ เนี่ยตัวนี้ออกได้ เดี๋ยวเราไปล่อซอมบี้ให้ดู เนี่ย โอเค เห็นแล้ว เห็นแล้ว เนี่ย กดออก เห็นไหมครับ Cannot about zombie near you still in combat ตอนนี้ก็ยัง combat อยู่ ไม่มีปืนแดงอ่ะ อันนี้ออกได้ยัง ออกได้แล้วตอนนี้ รอ 20 วิ เอาตัวไปแอบไว้ในนี้ดีที่สุด เห็นแล้ว ออกไม่ได้เลย โอ้ยกระตุกนิดนึง ตอนนี้ก็ ของก็ ครบแล้ว มี sniper เอาไว้ดักยิง noob นะครับ ไม่ใช่ เหลือกระเป๋ากับ นี่นะ อยากให้ดู เอาอันนี้วางไว้ก่อน งิบ ถ้าตัวหลุดนี่จะเครียดมาก เคลียร์ ดูความเท่ของมันดินะ ลองถือดู นี่ เป็นยังไง เป็นยังไง มันก็เท่อย่างเดียวนะครับ ดากุนอฟเนี่ย ก็ใช้ดีด้วย ถ้าคนใช้เป็นอ่ะ เดี๋ยว ทำไมเล็งไม่ได้ ยืนก่อน รู้สึกศูนย์จะหาย สูญหาย อ้าว บั๊กซะงั้น สูญหายนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้มันคงดีขึ้น ไปแล้ว ออกแล้ว เจอกันคลิปต่อไป น่าจะเป็น อุ๊ย มีคนด้วย โอ้ย ออกเลยอะ น่าจะเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้ วันนี้ก็ทำ DayZ ไม่อยากเล่น DayZ นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมวาวา หลับฝันดี จุ๊บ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 